แก้ปัญหาเรื่องปวดหัวที่ข้าวเราหว่านปุ๋ยไปไม่กี่วัน มันก็เหลืองแล้วโย่เก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงปัญหาของหลายคนที่มาสอบถามว่าหว่านปุ๋ยไปแล้วเนี่ยทำไมมันเหลืองเร็วจัง อันนี้เราไม่ได้เกิดจากโรคนะ แต่เกิดจากแมกนีเซียมนะครับ ซึ่งเป็นธาตุอาหารสำคัญต่อการสร้างสีเขียวของพืชหมายความว่าถ้าคุณมีแมกนีเซียมไม่เพียงพอ ก็จะทำให้ข้าวเขียวไม่ทนเขียวไม่นาน ดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าฮอร์โมนหลาย ๆ ตัวที่เน้นความเขียว เขาก็จะใส่แมกนีเซียมไปด้วย แต่สิ่งที่อาจจะมองข้ามไม่ได้คือแคลเซียม ซึ่งจะช่วยในการดูดซึมไนโตรเจน และทำให้แมกนีเซียมเนี่ยใช้ได้ดีมากขึ้น หรือดูดซึมได้ดีขึ้น และตัวนี้ที่สำคัญคือโบรอนก็จะช่วยทำให้แคลเซียม และแมกนีเซียม มีประสิทธิภาพดีขึ้นไปอีก ดังนั้นตัวที่ผมจะแนะนำชื่อว่า CalX CalX เป็นแคลเซียมโบรอนมาตรฐานโรงงานยุโรปนะครับ ตัวนี้เนื้อดีเกรดดีนะครับ เป็นอะมิโนคีเลตนะครับ ฉีดยังไงใบก็ไม่ไหม้ ที่สำคัญสามารถกินเข้าทางปากใบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับประกอบไปด้วยแคลเซียมโบรอนและก็แมกนีเซียม ซึ่งนอกจากแมกนีเซียมที่เขามีและแคลเซียมโบรอนยังมีหน้าที่ในการเสริมสร้างความแข็งแรงต้านทานโรคและแมลง และทำให้เมล็ดไม่ลีบไม่ร่วงง่ายด้วย สนใจดูได้เลยในตะกร้านะครับ เก่งรุ่งเรืองการเกษตร สวัสดีครับ